ไฟแมนขบวนการสุดท้ายที่มีชื่อภาษาอังกฤษขึ้นตอน intro ไฟแมนขบวนการสุดท้ายที่มีชื่อภาษาอังกฤษขึ้นตอน intro โดยธรรมเนียมการขึ้นชื่อภาษาอังกฤษตอน intro ก่อนเพลงเปิดขบวนการเริ่มต้นที่ขบวนการมาสแมน
人の体には未知の力が秘められている。鍛えれば鍛えるほど、それは無限の力を発揮する。
光戦隊マスクマン。
และมีต่อมาใน intro ของขบวนการไลฟ์แมน
友よ、君たちはなぜ悪魔に魂を売ったのか。
特殊戦隊ライブマン。
แต่ได้มีการข้ามขบวนการเทอร์โบเรนเจอร์ไป และได้มีอีกครั้งในขบวนการไฟแมน ซึ่งเป็นขบวนการสุดท้ายที่มีการแสดงชื่อภาษาอังกฤษในตอน intro
地球戦隊ファイマン。
และนี่คือหนึ่งธรรมเนียมของซูเปอร์เซนไตที่เคยมีและได้ถูกยกเลิกไป